What's your vision?
ค่ะ อลีก็ขึ้นมานั่งบนรถแล้วนะคะเนาะ รอแต่รถออกอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ คนขึ้นรถเบิดจั่งซี้ก็รถก็สิออกเนาะค่ะบัดนี้เนาะ มันยังว่างอยู่เนาะค่ะเนาะ ส่วนน้องมิวไปกลางวันเพิ่นบ่ไปค่ะ เพิ่นมักนั่งกลางคืนไปเนาะค่ะเนาะ ไอ้รถ บขส. เพิ่นก็สิมีผ้าเด้อค่ะเนี่ย ผ้าให้ห่มยามกลางคืนเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นแบบว่ารถ VIP ซี้ก็สิหรูแหน่จักหน่อยเนาะ มีที่หม้องชาร์จแบตแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ราคารถก็ประมาณเท่าใดนะ สองคนเราไปกลับนะเท่าใดนะ
800 กว่าบาท
ประมาณ800กว่าบาทเนาะค่ะเนาะ ก็จะใช้เวลาโดนอยู่ค่ะ ไปถึงเชียงใหม่ก็ประมาณถึงพู้นก็ประมาณสักตี 4ประมาณนั้นค่ะ ตี 4ตี 5พู้นแหละเนาะค่ะเนาะ คือมันสิเวียนหัวจั่งใดจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ น้องมิว หวัดดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะทุกคน
<laughs> พอดีมาทำธุระก็เหมือนพี่น้องเห็นล่ะค่ะ ไอ้ที่อลีถ่ายวิวไอ้บนตึกสูงๆเนาะค่ะเนาะ อยู่กรุงเทพเนาะ ใจกลางกรุงเทพพี่น้องแบบ อลีก็ส่วนมากสิมาทำงานก็คือทำงานทางนอกเนาะค่ะเนาะ บ่ได้อยู่ในทำงานอยู่ในตัวกรุงเทพปานใดเนาะค่ะเนาะ อยู่แถวสมุทรปราการเหมือนที่ลีเว้าล่ะค่ะ สมุทรปราการ รังสิตอะไรพวกนี้นะคะเนาะ บ่ได้ไปสัมผัสตึกสูงๆในเมืองปานใด ไปครั้งแรกไปขึ้น โอ้ <laughs> มันเป็นเวิ้งๆจั่งใดก็บ่รู้ <laughs> มันบ่เคยขึ้นเนาะค่ะเนาะ เป็นเวิ้งๆไงบ่รู้ นานๆมากรุงเทพจั่งซี้มันคือสิวินหัวเด้อค่ะ มันคือสิวิน แต่ถ้าเราอยู่พี้อยู่ในกรุงเทพโดนแล้วจั่งซี้มันก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ มันนั่งรถซุมื้อเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อลีก็ยามรถ ถ้ารถออกจั่งซี้อลีก็สิให้เบิ่งไอ้วิวตามทางเนาะค่ะเนาะ ไปเส้นสายเหนือเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งวิวตามทาง บรรยากาศดีๆเนาะค่ะเนาะ แถวบ้านนอกเราเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศสดชื่น ฝุ่นก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ ไปเบิ่งกันบัดนี้
ตื่นแวงเออเที่ยงคืนตีหนึ่งตะมัน
ค่ะ รถออกจากรังสิตแล้วนะคะบัดนี้เนาะ
ตรง เออมีเบอร์มีเครื่องอยู่แต่มันรู้มันจะออกมาเปล่าไม่ออกก็เดินแค่20 กว่ากิโลไม่ยากอะไร โอ้โห
รถออกจากรังสิตแล้วค่ะ
เดินบางวันอะยังเดินได้ มันมีนะ มีแต่ว่าไม่ใช่ เขาหลับกันหมดแล้วอ่ะ ไม่หรอกที่ค่ารถมันก็มี ค่ารถน่ะมันมีรถวิ่งกลางคืนอยู่อะ
รถบักหลายเนาะค่ะเนาะ
เพราะมันรู้ว่าลูกค้า มันก็มีคนลงนะมีวิ่งกลางคืนด้วย มีเบอร์มันอยู่
เดินทางไปเชียงใหม่ค่ะบัดนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเย็นนั่นแหละจะเข้าไปหา พ่อจะว่าได้อยู่